เพราะทุกวันคือการเรียนรู้ คุณกำลังฟัง The Nerd Learner Podcast สวัสดีครับ ผมตีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Nerd Learner Podcast
สวัสดีครับผม อี พี นี้นะครับอยากจะมาคุยในหัวข้อที่เออไม่เคยทำมาก่อนบ้างดีกว่านะครับสำหรับ อี พี สองสองเก้า ก็เรียกว่าเป็นแนวแบบ investing in general แล้วกันอาจจะมีแบบแตะๆนิดๆหน่อยๆใน อี พี นู่นนี่นั่นโน่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าเอออาจจะเป็นนานาประการเนาะจริงๆแล้วแบบถ้ามีอะไรสำหรับตีที่รู้สึกว่ามันมีคุณค่ามากๆสำหรับแทบทุกคนเลยก็ว่าได้ที่แบบอาจจะต่อจากภาษาอังกฤษก็ได้นะครับก็คงเป็นเรื่องของการเงิน นะครับผมที่รู้สึกว่า โรงเรียน หรือมหาลัยไม่ได้สอนถ้าไม่ได้เรียนมาด้านนี้จริงๆแล้วต่อให้เรียนมาก็รู้สึกว่า มันก็เหมือนสอนแค่บางอย่างแล้วก็บางส่วนเท่านั้นอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับก็รู้สึกว่าเออถ้ามีอะไรที่มันแบบทรงพลังแล้วก็ทรงคุณค่า ก็คงเป็นเรื่องของ เงิน แล้วก็การลงทุนนี่แหละนะครับเราก็ประกอบกับแบบมันมีข่าวมาโดยตลอดเนาะแบบเรื่องตลาดหุ้นของไทยเราเนี่ยที่มันแบบเหมือน all time low สามสิบสอง ปีที่ผ่านมาแบบว่าถ้าคุณลงทุนไปสามสิบปีที่แล้วตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เดิมอะไรประมาณอย่างเงี้ยใครลงทุนช่วงที่ผ่านมาพอร์ตก็คงติดลบอะไรอย่างนั้นนะครับก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นอะไรที่อาจจะหยิบมาพูดคุยแล้วประกอบกับที่เพิ่งลงคอร์สเรียนด้านลงทุนวันเสาร์พอดีก็เมื่อวานเป็น session ที่สองกับเป็น session แรกที่ดีได้ไปเนาะนะครับแต่ว่า อี พี นี้อาจจะไม่ได้เอาเนื้อหาตรงนั้นมาดีกว่าแต่ที่คิดว่า อาจจะลองปูพรมคร่าวๆดีกว่าเป็นแบบเป็นแบบกว้างๆแล้วกันเนาะก็จริงๆแล้วในฐานะคนที่แบบอาจจะถูกสอนมาเรื่องเก็บเงินเนาะแบบว่าเหมือนกับเมื่อไหร่ที่เริ่มมีรายได้ของตัวเองดูแลเรื่องการเงินของตัวเองเอาจริงๆก็ ก็ตั้งแต่มหาวิทยาลัยนะครับก็เริ่มเก็บเงินเราก็เริ่มคิดว่าเฮ้ยจะทำยังไงให้เงินมันมันพอกพูนในจุดที่แบบเรามาด้านสายคอมเราก็ไม่รู้เรื่องการเงินอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นก็ไปแบงก์ไปก็ไปฝากธนาคารอาจจะ หลายอย่างมากอะไรเงี้ยตอนนั้นอาม่าก็ไปฝากแบบซื้อประกันอะไรแบบนี้เราก็ไม่ค่อยรู้หรอกเรื่องของ instrumental เรื่องของคอนเซปต์ของเงินว่าว่ามันยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนก็อาจจะมองว่าแบบเออฝากธนาคารนี่แหละ safe ดอกบงดอกเบี้ยอะไรประมาณอย่างเงี้ยแม้ว่ามันจะได้แบบไม่กี่เปอร์เซ็นต์แต่เดี๋ยวนี้แบบดอกเบี้ยใน เงินฝากเราลองดูว่ามันแบบมันน้อยมากอ่ะมันแบบบัญชี savings ธรรมดาเดี๋ยวนี้แบบบางที ไม่มีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไปฝากบัญชีที่มัน high yield หน่อยแบบพวก e-savings เมื่อก่อนมันก็มีแอปพวกมีเนาะเดี๋ยวนี้ก็อาจจะมีพวก e บัญชี e-saving ทั้งหลายอย่างเงี้ยนะครับก็ก็อยู่อาจจะอยู่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะ สองเปอร์เซ็นต์ มันก็แบบน้อยมากๆแต่ถ้าเกิดใครเข้าใจเรื่องการเงินก็จะเข้าใจ concept ของเงินเฟ้อเนาะเงินเฟ้อก็หมายความว่าแบบมูลค่าเงินที่เรามีอ่ะมันด้อยค่าลงทุกวันถูกไหมนะครับผมเหมือนแบบราคาทองมันแพงขึ้นราคาที่ดินมันแพงขึ้นราคาข้าวของมันแพงขึ้นนะครับนั่นก็คือเป็นเรื่องของเงินเฟ้อหมายความว่าอำนาจในการซื้อคือเงินเราเท่าเดิมอ่ะแต่สิ่งที่เราได้มันได้น้อยลงนะครับก็คือ concept ง่ายๆมันประมาณอย่างนี้เลยแล้วก็แล้วก็มันเป็นเรื่องที่ตามหลักเศรษฐศาสตร์เนาะคือ demand supply คือว่าก็เงินมันมีมากขึ้นเรื่อยๆคือเงินเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันถูกพิมพ์ออกมาเรื่อยๆใช่ไหมนะครับด้วยช่วงโควิดช่วงวิกฤตอะไรต่างๆ คิว อี อะไรพวกนี้ก็คือคืออาจจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องก็ได้คนที่ไม่ได้แบบอยู่ในวงการแต่ว่าประเด็นนี่คือว่ารัฐบาลนี่แหละก็พิมพ์เงินออกมาเศรษฐกิจไม่ดีก็พิมพ์เงินออกมาคือทุกคนต่างพิมพ์เงินออกมาเยอะแยะมากมายมหาศาลเงินบนโลกใบนี้มันแบบมันเยอะแยะมากมายมหาศาลมากๆแม้ว่าเรารู้สึกว่าแบบทำไมเงินมันน้อยนิดจังอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเงินมันมันมันแบบมัน infinity อ่ามันถูกพิมพ์มาอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะนั้นมันก็ก็ทำให้มูลค่าทุกๆอย่างเนี่ยเมื่อกาลเวลาผ่านไปเนี่ย มันก็จะลดลงนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นที่มาว่าเราจะทำอย่างไรกับเงินของเราดีเพื่อเพิ่มมูลค่าได้นะครับเพราะนั้นการลงทุนในมิติต่างๆเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรายังคงในเรื่องของที่เขาเรียกว่า purchasing power ไว้นะครับอำนาจในการซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับผมในตลาดที่มันเป็นรูปแบบที่เรียกว่า inflationary นะครับจริงแล้วมีหลายหลากหลายวิธีมากแต่ถามว่าวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วถามว่าบ้านเราตลาดหุ้นบ้านเราก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ที่น่าลงทุนนะนะครับน่าลงทุนในแง่ของอ่ะยังไงต้องฟังจนจบก่อนนะคือว่า ในเชิง เอ่อเรื่องของภาษีนะครับอย่างน้อยเนี่ยมันไม่มีภาษีในเชิงของ capital gain อันนี้อันนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆเพราะนั้นจะเห็นว่าคนแบบรวยจากหุ้นกันเยอะมากนะครับหรือแม้แต่ปันผลมันก็ถูกแคปในเรื่องของภาษีที่จ่ายได้นะครับในเรื่องของเงินได้อันนี้มันก็เลยเป็นค่อนข้าง safe haven ในมิติหนึ่งแต่ถามว่าณวันนี้เนี่ยตลาดไทยเกิดอะไรขึ้นแล้วมันน่าสนใจไหมนะครับก็เอาคร่าวๆเร็วๆแล้วกันเนาะตีเองก็จะไม่ใช่ expert มากๆแต่ว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยถ้าในภาพใหญ่มันถูกมองเป็นประเทศที่มันไม่เห็นไม่เห็น future ถามว่าอะไรมันหลายๆมิติมันเป็นภาพใหญ่เนาะคือคือคือเราต้องมองเหมือนแบบถ้าเราเป็นแบบนักลงทุนระดับโลกหรือว่า big investor อย่างเงี้ยก็จะมองไปคือคือมันไม่ใช่มีประเทศไทยประเทศเดียวถูกไหมถ้ามอง region นี้มันก็มีประเทศอื่นๆด้วยแต่ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นประเทศไทยคือเอาสั้นๆเลยคือว่า aging ประเทศไทยเป็นประเทศที่อยู่ในจุดที่มัน aging อยู่ aging society คือนึกถึงญี่ปุ่นอะที่เราได้ยินมาคือคนสูงอายุเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆอัตราการเกิดใหม่เราก็เห็นในข่าวว่าแบบคนเกิดใหม่น้อยลงเรื่อยๆนะครับมันไม่ถึงสองแล้วแล้วก็เทรนด์คือประชากรมันลดลงระบบการศึกษา เรื่องของ politics เรื่องของ ease of doing business พวกนี้มีผลหมดเลย ตอนนี้ประเทศไทยไม่ได้มีอะไรที่แกร่งขนาดนั้นนะครับ industry ที่ ที่ในเรื่องของอุตสาหกรรมจริงๆแล้วที่ประเทศไทยบูมและค่อนข้างมากคือ auto industry นะครับก็คือด้านของพวกอุตสาหกรรมยานยนต์ชิ้นส่วนรถยนต์อะไรแบบนี้ก็เป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่ใหญ่พอสมควรเหมือนกัน แต่จะเห็นว่าแบบวันนี้ก็ อี วี เข้ามามันก็เริ่ม disrupt industry นี้ วันนี้จะมีแต่ข่าวแบบว่าโรงงานถูกปิดตัว โดนแข่งขันจากจีนเข้ามาเจ้าประเทศไทยจะเหลือจุดหนึ่งที่ยังแข็งแกร่งอยู่มาโดยตลอดคือท่องเที่ยว tourism นะครับ service tourism อันนี้คือเป็นสิ่งที่ประเทศไทยทำได้ดี ในขณะที่มิติอื่นๆเนี่ยค่อนข้างยังไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเห็นแสงสว่างอะไรสักเท่าไหร่ แล้วก็ดูจากระบบการศึกษา mentality ของคนใช่ไหมคือคืออ่าถ้าถ้าเรารู้สึก sentiment ของคนดูจากหนังสือที่เข้าไปที่ขายกัน ก็จะอาจจะแบบเป็นแนวรักสบาย ไม่ได้อยากทำอยากสบายอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้โอกาสที่ประเทศไทยมันจะเติบโต มันไม่มี factors ที่ที่ช่วยในมิติตรงนี้นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันก็มีบทวิเคราะห์มาบอกว่าในขณะเดียวกันธุรกิจรายใหญ่ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นแบบเรียกว่าไงอ่ะก็คือรายใหญ่มีทั้ง monopoly duopoly ไม่กี่ตระกูลไม่กี่เจ้า เพราะฉะนั้นพอมันเป็นแบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันไม่มีความจำเป็นที่ต้องแข่งขัน มาเพราะตลาดมันแบบมันเหมือนเอื้อเฟื้อแล้วก็กึ่งกึ่ง ควบคุมได้ระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันแบบในเชิงของ pricing พอพอตลาดมันเป็นแบบเนี้ย มันก็ไม่มีอะไรที่ต้องแข่งขันมากทุกคนก็จะไปกันแบบค่อนข้างเอื่อยเฉื่อยแล้วก็ลักษณะคือ maintain เพื่อรักษาผลประโยชน์หรือเพิ่มผลประโยชน์ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับโดยที่ไม่ต้อง innovate หรือไม่ต้องอะไรมากนักนะครับคือมันก็จะเหมือนแบบ เจ้าที่มันใหญ่มากๆมันก็จะใหญ่มากๆแล้วก็กำไรอู้ฟู่ไปเลยมันก็เหมือนแบบคนมันก็คนที่แบบมันมีเงินแล้วก็รวยมากๆก็จะรวยมากๆยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆคนที่จนก็จะจนไปเป็นอย่างนั้นนะครับธุรกิจที่มันเล็กๆ เอส เอ็ม อี อะไรมันก็จะตายสาบสูญมันไปพวกโรงงโรงงานที่มันสู้การแข่งขันไม่ได้ในขณะเดียวกันธุรกิจที่รากฐานแข็งแกร่งมี connection มีข้อได้เปรียบในเรื่องของแบบ five force power หรืออะไรต่างๆ barrier to entry นู่นนี่โน่นนะครับ access ด้วยด้วยสิทธิประโยชน์ที่อภิสิทธิ์ต่างๆอะไรเงี้ยมันก็จะแบบก็ไม่ไม่ต้องแข่งขันแบบแบบซึ่งซึ่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะไปได้ของมันไม่ว่ามันมันจะยังไงมันก็มันก็เลยทำให้มันเป็นประมาณอย่างนั้นซึ่งอย่างที่บอกเราไม่ได้อยู่คนเดียวถ้าเราเทียบกับอย่างเช่นเวียดนามนะครับจีนหรือประเทศอื่นๆนะครับผมที่มีศักยภาพมากกว่าโดยเฉพาะอย่างเช่นเวียดนามอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่มาแรงมากอินโดก็ประชากรก็เยอะนะครับเพราะนั้นก็จะเห็นว่าจากที่แชร์ไปใน อี พี ก่อนนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าแบบเฮ้ยพวกบริษัท tech เห็นไหมเขาจะมาแบบ ไม่ได้เหมือนไม่ได้มี commit อะไรในไทยอ่ะนะคือแบบมาพูดเราให้ความหวังแต่ว่าทุกคนแบบไปลงทุนในเวียดนามสิงคโปร์อินโดนีเซียอะไรอย่างเงี้ยหรือไปโฟกัสที่ตลาดจีนก็ก็จะเห็นได้ชัดว่าแบบอ่ะ reaction เป็นยังไงแล้วเขามองประเทศไทยเป็นยังไงพอมองเป็นอย่างนี้เนี่ยอนาคตมันน้อยมันก็ทำให้ ความเชื่อมั่นหรือว่าความหวังของตลาดหุ้นเรามันก็คงน้อยแล้วประกอบกับ พี อี ก็ไม่ได้ต่ำด้วยก็ค่อนข้างสูงเพราะนั้นพอมันมันเหมือนมันเห็นว่า stagnant growth โอกาสที่จะมันเติบโตลำบากแม้ว่าตอนนี้หุ้นจะราคาถูกก็ตามแต่ว่าพอสถานการณ์แบบนี้มันก็มีแนวโน้มที่ใช่มันจะถูกด้วยกว่าเมื่อก่อนแต่ถ้าคนไม่ได้เห็นว่ามันมีความหวังหรือมี sentiment ที่จะดีขึ้นโอกาสราคาหุ้นที่หุ้นที่จะขึ้นไปก็อาจจะไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดคิดมันก็เป็นเรื่องที่มาว่าวันนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่เลยไปเริ่มไป invest ต่างประเทศเป็นหลักอย่างเช่นจีนเวียดนามอินเดียอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะอเมริกานะครับเพราะอเมริกาถามว่าเฮ้ยมันราคาโอ้โหมันมัน ฟ้ากับดินอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหราคาหุ้น ขึ้นเอาขึ้นเอาที่อเมริกาก็ mega power อยู่ตรงนั้นนะใช่ไหมก็ปริ้นเงินอเมริกาก็แบบถนัดเรื่องปริ้นเงินปริ้นเงินอยู่แล้วแล้วปริ้นเงินเวลามันไปที่ไหนหลักๆมันก็มาที่ที่ตลาดหลักทรัพย์ก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เนี่ย NASDAQ เอ่ยอะไรเอ่ยนะครับผมมันก็เลยทำให้หุ้นพวกนี้มันมันขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอาที่อเมริกาโดยเฉพาะหุ้น tech อะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยข้อดีคือจริงๆแล้วเรามีโอกาสที่จะลงทุนในต่างประเทศเนี่ยได้ค่อนข้างง่ายกว่าเมื่อก่อนมากๆนะครับจริงๆแล้วเรามีแอปอย่างดามตัวนี้ก็ดีมากของเกียรตินาคินที่ออกมาได้หลายปีแล้วล่ะนะครับผมแล้วก็ช่วงแรกๆที่เปิดตัวมาคือซื้อหุ้นต่างประเทศฟรีค่าธรรมเนียมด้วยตอนนี้ก็ยังฟรีอยู่แต่ว่าฟรีแค่หนึ่งครั้งต่อเดือนก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับสำหรับใครที่ที่สนใจอยากจะลงแบบมีจิ้มหุ้นตัวไหน Tesla Nvidia Microsoft อะไรก็ว่ากันไปนะครับก็สามารถไปกดแล้วก็ไปซื้อได้โดยที่ฟรีค่าธรรมเนียมอย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อเดือนอันนี้ก็ก็ดีมากๆเลยนะครับมีแอปอย่าง InnovestX นะครับก็ลงทุนได้หลากหลายที่หลากหลายประเทศมากอะไรอย่างเงี้ยครับนะครับจิตตะก็ก็ก่อนหน้านี้ทำพวกสกอร์ของหุ้นวันนี้ก็เป็นเป็นมีจิตตะ Wealth เลือกเป็นแบบ อี ที เอฟ กองได้คือแต่ตัวนี้มันไม่ได้เลือกหุ้นตรงๆแต่ก็ดีนะคือเลือกเป็นกองคือจริงๆแล้วกลายเป็นว่าถ้าเราเริ่มต้นเนี่ยเลือกเป็นกองมัน safe กว่าถูกไหมมันเหมือนแบบหว่านแหหุ้นหลายๆตัวแล้วเราคือพวกนี้แบบเราไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะจริงๆแล้วคนเราคิดว่าการลงทุนเนี่ยต้องใช้เงินเยอะแบบว่าเฮ้ยฉันต้องมีเงินเยอะหรือเปล่าอะไรเงี้ยจริงๆแล้วแบบ หนึ่งพัน บาทก็เริ่มได้ห้าร้อยบาทก็เริ่มได้หนึ่งร้อยบาทก็ก็เริ่มได้เอาจริงๆดามมีขั้นต่ำคือห้าสิบบาทเพราะฉะนั้นจริงแล้วมันไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินแต่มันอยู่ที่เราเริ่มคิดที่จะลงทุนมากกว่าแล้วบางทีเราทำแบบห้าร้อยบาททุกเดือนอะไรแบบนี้มันก็มันก็เป็น good starting point อย่างนี้ครับเริ่มดูเรื่องของ ดี ซี เอ dollar cost average ไปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เครื่องไม้เครื่องมือมีเยอะมากแล้วก็ได้ยินมาว่า Steam แต่อันนี้ตียังใช้ไม่ค่อยเป็นจริงๆแล้วตัวถ้าเกิดใครแบบมีบัญชีซื้อขายหุ้นอยู่แล้วจริงๆแล้วมันก็จะเหมือนมีรหัสที่แบบสามารถซื้อกองทุนเมืองนอกหรือว่าแบบหุ้นตัวแบบที่เป็นที่นิยมเนี่ยซื้อผ่านสตรีมมิ่งได้เลยนะครับก็ก็แต่อันนี้ตีเองก็กำลังศึกษาอยู่เหมือนกันว่ามันอะไรยังไงก็ยังไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับมันก็ทำให้เรา access แล้วก็ ผมว่าก็มีโอกาสในการลงทุนหลากหลายมิตินะครับคือวันนี้ถ้าเราอายุยิ่งน้อยเนี่ยจริงๆแล้วการลงทุนในพวกที่มีโอกาสได้ return สูงเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจไม่งั้นพอเราอายุมากขึ้นยิ่งขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราเริ่มจะรู้สึกอาจจะแบบอยากจะ safe safe หน่อยแต่ว่าจริงแล้วถ้าในแผนระยะยาวถ้าเราไม่ได้มองแบบเก็งกำไรระยะสั้นเราลงทุนเพื่อแบบอนาคตห้าปีสิบปีอะไรแบบนี้การลงทุนที่มีความเสี่ยงหน่อยแล้วก็มีโอกาสได้ return สูงเนี่ยสำหรับผมผมคิดว่ามันมีโอกาสดีกว่าทั้งนี้มันก็อยู่ที่จังหวะและโอกาสว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วทุกอย่างมันคือเออเราหาจังหวะเข้าในช่วงที่เออมันแบบเหมือนได้ราคาที่ค่อนข้างดีอันนี้มันก็เป็นอีกเรื่องศาสตร์อีกเรื่องนึงของการลงทุนเรื่องของแบบเรื่องของ variation อะไรพวกนี้นะครับเพราะนั้นมันมีมันมีหลายหลายมิติมากในเรื่องของของเงินแล้วก็การลงทุนแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นอะไรที่เอาจริงแอบสำคัญจริงๆแล้วก็แน่นอนวันนี้ก็มีในส่วนของ digital assets จริงแล้ว digital assets เนี่ยคนมองว่าแบบ crypto มีความเสี่ยงค่อนข้างมากแต่จริงๆแล้วมันมีหลายหลายอย่างมากเลยก็เอา Binance ก่อนที่แบบเป็นที่นิยมในอันดับหนึ่งของโลกอะไรอย่างเงี้ยจริงแล้ว Binance ก็มี Binance Earn ก็คือเหมือนกับว่าจริงแล้วเราสามารถบันทึกที่เป็น ยู เอส แล้วก็ได้รับดอกเบี้ยได้อันนี้คือไม่ได้ถือ crypto เลยนะแค่เอา ยู เอส ไปฝากจริงๆแล้วในแอป Dime ก็มีเหมือนกันเขาเรียกบัญชี เอฟ ซี ดี หรือช่วงที่ผ่านมาจริงๆแล้วเพราะดอกเบี้ยมันสูงจะเห็นว่าแบบถ้าเป็นเงินสกุลดอลลาร์ได้ดอกเบี้ยเพิ่มถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับใครเกิดไปฝากเป็น ยู เอส ดี ตอนนั้นโอ้โหได้ดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้ก็ยังพอมีบ้างอาจจะเหลืออยู่ สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่า Binance อย่างเงี้ยนะครับเข้าไปฝาก ยู เอส ดี อย่างเงี้ยได้โอ้โหมีช่วงนึงอาจจะได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้อาจจะอยู่ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือตัวเลขมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเอาจริงๆขึ้นอยู่กับ supply and demand ของตลาดนะครับแต่ว่าช่วงนี้แบบคนอาจจะถ้าเกิดกลัว crypto เยอะใช่ไหมเขาก็อาจจะมา convert เป็น ยู เอส ดี แต่แบบถ้าทุกคนแบบโอ้โหกำลังอ่าเรียกว่า all time high to the moon กันก็คนก็จะกู้ยืม ยู เอส ดี กันมากมาย ยู เอส ดี ดอกเบี้ยมันก็จะแบบโอ้โหขึ้นไปสูงมากแต่ว่าถ้าเราไม่อยากได้ความเสี่ยงอย่างน้อยแบบเมื่อมันก็มีตัวอย่าง Binance Earn ที่สามารถฝาก ยู เอส ดี ได้จริง Binance นี่ยังมีฟีเจอร์พวก Auto Invest ด้วยอันนี้ดีมากๆเลยก็หมายความว่าเราสามารถแบบ Dollar Cost Average แล้วแต่เลยแบบอยากจะ invest ทุกวันทุกอาทิตย์ทุกเดือนหรือหรือตามอะไรที่กำหนดตามมูลค่าที่เรากำหนดจะเท่าไหร่ก็ได้จะแบบห้าเหรียญสิบเหรียญหนึ่งเหรียญอะไรแบบนี้อันนี้ก็ก็แล้วแต่เรานะครับแล้วก็ล่าสุดที่ไปดูมาตัว Binance ก็มีพวกแบบ Index Index นี้ก็น่าสนใจมากมันเหมือนแบบ weighted portfolio คล้ายๆมันจัด portfolio ให้เราโดยเอาแบบ เหรียญ digital asset ที่เป็นแบบ top สิบ ของ market cap ก็คือเหรียญแบบอ่ะอันดับที่แบบอ่ามี market cap สูงที่สุดในตลาดสิบเหรียญแรกนะครับผมแล้วก็ลงทุนแบบอาจจะแบ่งสัดส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าๆกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็สามารถซื้อมันแบบมันเหมือนเราซื้อ set index อะแต่อันนี้เราซื้อเป็น index ของ crypto ของ Binance อะไรแบบนี้นะครับแล้วเราก็สามารถกำหนด ดี ซี เอ ได้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้ instruments มันมีค่อนข้างหลากหลายมากๆแล้วก็สามารถเข้าถึงได้ง่ายด้วยพวกนี้นะครับแบบเออใช้งานได้ง่ายเริ่มต้นด้วยเงินแบบที่เราสบายใจ นะครับแล้วก็เราก็สามารถแบบเออเริ่มมันติดรู้สึกว่ามันได้เออมันได้เรียนรู้เรื่องกรีดเรื่องอะไรหลายๆอย่างนะในการลงทุนแม้ว่าแบบเราจะเริ่มด้วยเงินนิดๆหน่อยๆแต่มันเป็นการแบบเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นที่ต้องรอโอ้เราต้องมีเงินก้อนเราต้องมีเงินระดับหนึ่งแล้วเราค่อยคิดเรื่องการลงทุนเพราะว่าถ้ายิ่งเริ่มได้เร็วเราก็มีโอกาสได้เก็บประสบการณ์มากกว่าแล้วก็ด้วยระบบของ compound interest เนี่ยการที่เริ่มได้เร็วมันมีผลมากกว่ามากนะครับผมเพราะฉะนั้นยิ่งเริ่มได้เร็วยิ่งดีนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับ อี พี นี้หรือว่าใครมีอะไรฟังแล้วเป็นยังไงมี feedback อะไรสำหรับ อี พี นี้ก็มาแชร์กันได้นะครับขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เพราะทุกวันคือการเรียนรู้ คุณกำลังฟัง The Nerd Learner Podcast.